ค่ะคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะที่เรามาคุยกันอยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์จังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะมีโครงการ Home Loan Fair นะคะของเอ่อธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของเงินฝากแล้วก็สลากนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคนที่จะเอาไปใช้สำหรับการลดหย่อนภาษีด้วยและที่นี่ยังคงมีเอ่อ
ครับผม
เรียกได้ว่าดอกเบี้ยที่ราคาสูงนะคะวันนี้เราจะคุยกับคุณสศิกิจณัฐยอดนินค่ะซึ่งเป็นพนักงานธุรการของสาขานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนะคะถึงเงินฝากของที่นี่อะค่ะว่าตรงนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงอะค่ะ
คือก่อนอื่นเริ่มเลยนะครับ ก็คือว่าเงินฝากของเราเนี่ยที่เราระดมเงินฝากขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อไปปล่อยปล่อยให้สินเชื่อ ปล่อยให้คนไปกู้ต่อ กู้ต่อเพื่อทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองครับ
ค่ะ อือหือ
สำหรับของตัวเนี้ยที่เราเอามานำเสนอเนี่ยครับจะเป็นเรียกว่าเงินฝากออมทรัพย์ New Flexi ครับ
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับศูนย์
ปกตินี่ทั่วๆไปเขาอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อถ้าเป็นออมทรัพย์ธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ครับ
อ๋อค่ะอันนี้ก็เยอะกว่าเยอะเลย
ใช่เยอะกว่าเยอะแต่ว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยเรายังมีบวกเพิ่มให้พิเศษอีกนะครับก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าเดือนไหนไม่มีการถอนธนาคารบวกเพิ่มให้อีกครับเป็น
อืม
อีก ศูนย์จุดสองห้า ครับรวมเป็น
อืม
หนึ่ง บาทครับก็จะได้พิเศษเฉพาะในเดือนนั้นนะครับที่ไม่มีการถอน
อืมอัตราดอกเบี้ยก็จะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่มีสิทธิ์ที่จะมาเข้าสู่โครงการตรงนี้จะเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ โครงการตรงนี้สามารถฝากได้ทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่หรือพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลยตัวเงินฝากตัวนี้ครับ
ค่ะแล้วมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกไหมคะอย่างเช่นพวกบัตร เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆเพราะปกติทั่วไปจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมบัตร
เอ่อ ของ
เอ ที เอ็ม
เอ่อแต่ตัวนี้ครับจะไม่จะไม่ผูกกับ เอ ที เอ็ม แล้วก็ไม่ไม่มี เอ ที เอ็ม แต่ว่าเราจะเป็นลักษณะของแอปพลิเคชันให้
อืมมันจะเป็นลักษณะคล้ายเหมือนฝากประจำอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะหรือว่าออมทรัพย์
ก็ เอ่อตัวนี้ไม่ต้องเป็นออมทรัพย์ธรรมดาเลยครับแต่ว่าเราบวกดอกเบี้ยพิเศษให้แค่นั้นเอง
อืม
ฝากถอนได้ตลอดครับ
อ๋อปกติ
ถ้าเราฉุกเฉินก็สามารถถอนออกไปใช้ได้เลยครับ
อืมปกติทั่วๆไปใช่ไหมคะอืมขั้นตอนจะต้องมาติดต่ออะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็เข้ามาที่สาขานะครับแจ้งเปิดบัญชีเงินฝาก New Flexi ครับแล้วก็ก็ลูกค้าก็จะได้เป็นเล่มสมุดบัญชีกลับไปหนึ่งเล่มพร้อมกับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกอีกศูนย์จุดสองห้า
อืม
ในเดือนที่ไม่มีการถอนครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะก็คือเรื่องของสลากค่ะตรงนี้อ่ะต่อโชคต่อลาภแค่เห็นมีต่อความมั่งมีด้วยเอิ่มความมั่งคั่งด้วยนะคะแค่เห็นชื่อนี่ก็โอมีความรู้สึกว่า
ครับผม น่าสนใจ
อ่าน่าสนใจแล้วเงินเราจะได้ต่อต่อแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือสลากนะครับคือต่อโชคต่อลาภต่อความมั่งคั่งนะครับกับสลากธอสต่อเงินต่อทองครับ
อืม
ชุดนี้เป็นชุดที่เรียกว่าต่อเงินต่อทองก็คือสลากครับหน่วยละ หนึ่งหมื่น บาทครับอายุสลากอยู่ที่สามปีครับผลตอบแทนหน้าสลากเลยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับก็คือปีละ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับแล้วก็ ถ้าสมมติว่าลูกค้ามันจะมีดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มขึ้นให้เอ่อขอโทษครับมีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นให้ก็คือซื้อหนึ่งครบหนึ่งแสนเนี่ยจะมีเลขท้ายหนึ่งตัวครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเอ่อออกเลขห้าลูกค้าก็จะมีศูนย์ถึงเก้าถูกไหมครับถ้าออกเลขห้าลูกค้าก็จะได้ไปเลยสามสิบบาท
อืม ค่ะ อืม
ก็เหมือนกับว่าถ้าฝากหนึ่งแสนเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเงินฝากนะครับบวกสามสิบบาทนั้นไปด้วยก็คือจะรวมเป็น ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสลากที่ค่อนค่อนข้างสูงมากครับ
อืม ค่ะ แล้วตรงนี้นี่มี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีเขตไหมคะว่าต้องซื้อตั้งแต่เมื่อไรถึงเมื่อไรระยะเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตัวนี้ยังซื้อได้ตลอดเลยครับแล้วก็ยังยังยังไม่มีกำหนดปิดเนื่องจากว่าเราเปิดออกมาสอง สองหมวดครับ
อืม
ก็คือแต่ว่าตอนนี้ใกล้หมดหมดใกล้หมดหมวดที่หนึ่งแล้วครับ
ค่ะ แล้วจะมีเปิดต่อๆไปไหมคะ
ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนครับว่าลูกค้าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็ให้ความสนใจเยอะครับเพราะว่าดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ อืม แล้วมีจำกัดหน่วยไหมคะว่าต่อคนจะต้องซื้อได้กี่หน่วย
อ่า ไม่จำกัดเลยครับตั้งแต่หนึ่งหน่วยถึงล้านหน่วยก็ซื้อได้เลย
อืม สามารถซื้อได้เลย
ก็
แล้วก็ระยะเวลาคือ
ใช่ครับ
สาม ปี
ใช่ครับอัตรา
แล้วก็ในส่วนของการออกสลากนี่จะต้อง จะออกทุกวันที่เท่าไรหรือยังไง
เอ่อสลากจะของเรานะครับจะออกทุกวันที่สิบหกครับหลังจากกองสลากออกเสร็จนะครับก็จะเป็นทางของเราออกต่อ
อืม
ครับผมสามารถตรวจสลากได้ตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชัน ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ
ค่ะ ก็อยากให้ทางด้านของคุณศศิกิจนัทเนี่ยได้เชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะในการที่จะมาซื้อสลากนะคะในการต่อโชคต่อลาภต่อยอดความมั่งคั่งกับธอสค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันต่อโชคต่อลาภนะครับต่อความมั่งคั่งนะครับกับสลากของเรานะครับชุดต่อเงินต่อทองนะครับเพียงหน่วยละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสามารถลุ้นรางวัลได้ถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับก็เข้ามานะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
ซื้อได้ทุกธอสไหมคะ
ใช่ครับทุกธอสทั่วประเทศเลยครับ
และแอปพลิเคชันซื้อได้ไหมคะ
ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เช่นกันครับ
อ๋อค่ะ ก็มีช่องทางที่เยอะทีเดียวนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
แล้วก็เป็นช่องทางที่น่าสนใจที่จะไปต่อโชคต่อลาภกันจริงๆนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณศศิกิจนัทมากๆค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับ